สวัสดีเพื่อนสมาชิกไลออนทุกคน เราลองมองไปดูที่ต้นไม้และคิดคล้อยตามว่าต้นไม้กว่าจะเติบใหญ่ขึ้น จนกระทั่งให้ประโยชน์กับผู้คนโดยทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์ สามารถใช้ประโยชน์จากต้นไม้ เขาจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แน่นอนเลยครับจะต้องมีเมล็ดพันธุ์ที่ดี จะต้องผ่านการดูแลเอาใจใส่ที่ดีอย่างต่อเนื่อง ต้นไม้ต้นนั้นจึงโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพ องค์กรไลออนก็เช่นเดียวกันนะครับ สมาชิกทุกคนก็เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ต้นกล้าที่ดีเท่านั้นเอง ถูกการให้ข้อมูล แนวทางการทำงานและ mindset ที่ดีทำอย่างไรเพื่อที่จะให้ต้นกล้าต้นนี้โตขึ้นเป็นต้นกล้า เป็นต้นไม้ที่ใหญ่โต พร้อมที่จะแผ่กิ่งก้านสาขา เพื่อที่จะให้ร่มเงากับบุคคลทุกๆคน โดยไม่เลือกชนชั้น ผิวพรรณวรรณะ ภาษา หรือแม้กระทั่งสัตว์ร่วมโลกก็ตาม สามารถที่จะแผ่กิ่งก้านเพื่อที่จะช่วยได้ทั้งหมด ในองค์กรไลออนก็ไม่ได้ต่างกันครับ องค์กรของเราเพียงเพื่อที่จะทำให้สมาชิกของเราเนี่ยเป็นสมาชิกที่มีคุณภาพ พร้อมที่จะทำกิจกรรมบริการเพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสกว่าเราเท่านั้นเอง ครั้งหนึ่งผมเคยประทับใจอย่างยิ่งในการทำกิจกรรมบริการร่วมกับสโมสรไลออนนครปฐม ผมได้ไปทำกิจกรรมบริการโดยตั้งโรงพยาบาลสนามขึ้นที่หมู่บ้านแม่ลอทะจังหวัดตากอำเภอท่าสองยาง เป็นสิ่งที่ผมประทับใจเป็นอย่างยิ่ง มีคนแก่วัยชราคนหนึ่งต้องนั่งรถสาลี่ข้ามเนินเขามาสี่ลูก เพื่อที่จะทำการดูแลตรวจสุขภาพและรักษา ในวันนั้นนะครับ เธอมีอาการอย่างไรมาเราไม่ทราบ แต่เมื่อมาทำการรักษาแล้วจำเป็นจะต้องให้น้ำเกลือเพื่อกระตุ้นอะไรบางอย่างที่อยู่ในร่างกายของเธอที่ทำงานบกพร่องแล้ว ปรากฏว่าไม่สามารถที่จะสอดสายน้ำเกลือได้ไปในช่องทางปกติได้ เพราะเธอเป็นโรคเส้นเลือดเปราะ เพราะงั้นเราเองจึงจำเป็นจะต้องให้น้ำเกลือในช่องทางพิเศษกับเธอ เพื่อที่จะทำการปฐมพยาบาล และนำร่างของเธอที่ยังมีลมหายใจอยู่ รีบนำส่งโรงพยาบาลศูนย์จังหวัดตราดให้เร็วที่สุด และเราก็สามารถที่จะต่อลมหายใจเธอมาได้ วันนั้นเองเป็นวันที่ทำให้ผมรู้เลยว่า วินาทีเป็นวินาทีตาย ถ้าเราไปอยู่ตรงนั้น เราสามารถที่จะต่อลมหายใจให้กับคนบางคนได้ ต่อความสัมพันธ์ให้กับอะไรหลายๆอย่างให้มีความสัมพันธ์ต่อเนื่องไปได้ นั่นแหละครับ คือความภาคภูมิใจอีกหนึ่งก้าวที่ผมได้รับมา แล้วหลังจากนั้นมาผมก็มุ่งมั่นทำกิจกรรมบริการให้หวังประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่มากที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้ และวันนี้ผมก็ได้ประชุมสมิตกลุ่มย่อยกับฝ่ายประธานเขตและประธานภูมิภาค ผมเองเป็นคนที่มุ่งเน้นเรื่องประสิทธิภาพและประสิทธิผล แต่เมื่อฟังความรอบข้างและฟังความหมู่มากแล้ว สิ่งที่ผมตั้งใจนี้อาจจะดูด้อยค่ามาก เมื่อหลายเสียงแนะนำมาว่าเราควรมุ่งเน้นความสัมพันธ์ แล้วผลักดันให้ไปสู่การยอมรับ เพื่อที่จะนำมาสู่ประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการทำงานต่อไป ซึ่งมันทำให้ผมเปลี่ยนวิธีการทำงานแบบสุดโต่งมาเป็นรูปแบบแบบผ่อนคลาย และยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นๆมากยิ่งขึ้น นี่แหละครับเสน่ห์ของการแบ่งปันประสบการณ์มุมมองที่ดี และการประชุม สามหนึ่งศูนย์ ดี Summit ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สาม สี่ ห้า ที่ Pavilion แควรีสอร์ทจังหวัดกาญจนบุรี เราก็จะใช้รูปแบบที่ไม่ต่างกันเนี่ยครับ เข้ามาทำกิจกรรม เข้ามาทำการสัมมนา เข้ามาทำการประชุม แล้วจะทำให้ผู้ที่เข้าร่วมประชุมทั้งหมด มี mindset และวิธีการที่ดี และเหมาะสมที่จะกลับไปพัฒนาสโมสรของตัวเอง ให้เป็นเลิศในด้านกิจกรรมบริการต่อไป แล้วมาร่วมประชุมด้วยกัน เพื่อที่เราจะจับมือด้วยกันแบบยาวๆ ในการทำกิจกรรมบริการให้ไปสู่ผู้ยากไร้ด้อยโอกาสมากที่สุด แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ